เอาว่ากันว่าสามารถป้องกันนะครับเพศภัยรลายแรงต่างๆคุณใส่วิชาใดๆต่างๆรวมไปถึงพูดผีวีสัตเพียงแค่ปุ่งพกสิ่งนี้ติดตัวไว้นั่นคือต้าแล้วเคยได้ยินกันไหมครับสวัสดีครับตลาดนัดผีวันนี้ผมนําเครื่องรางของขังที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้จักไม่เคยดีมาก่อนรวมไปถึงผมด้วยนะครับผมได้มีโอกาสขึ้นไปทางเหนือ ไปที่เชียงรายไปที่วัดแสงแก้วพุทธิยานวัดของคูบาอาริยชาติแล้วไปเจอเจ้าสิ่งนี้มาเดี๋ยวเรามาแกะซองดูกันนะครับพอดีผมนะครับได้ไปทําบุญที่วัดแสงแก้วพุทธิยานและก็เหลือไปเห็นนะครับเขาเขียนว่าให้เช่าบูชาเครื่องรางของขัง,งต้าแล้วเป็นเครื่องรางจากทางล้านนานะครับอันนี้ผมก็เพิ่งเคยได้ยินอ่ะในซองนี้นะครับก็จะมี คำอธิบายสั้นๆเกี่ยวกับตัวต้าเหลาวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรูปกุบาลิยาชาตินะครับมีรูปพญานาคแล้วก็มีรูปต้าเหลวนี่ต้าเหลาส่วนนี้นะครับเป็นประวัตินะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันเกี่ยวกับตัวต้าเหลาส่วนในถุงนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวต้าเหลวที่เราจะได้เห็นกันนี่เลยนะครับดูคร่าวๆก่อนนะครับต้าเหลาเนี่ยนะครับ ลักษณะจากภายนอกเนี่ยเป็นเหมือนกับไม้ไผ่าะครยบถูกสายขึ้นมาให้เป็น8ปดเหลี่ยมแล้วก็มีจํานวนผมว่าน่าจะมานแปดเก้าชั้นนะครับแล้วก็จะถูกพันไปด้วยสายสินนะครับสายสินข้อมือของกูบาอริยาชาติแล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้ซึ่งผมไม่แน่ใจคืออะไรนะครับเป็นเหมือนแก่นไม้เปลือกไม้นะครับสีดำๆเห็นไหมอ่าเนี่ยใครรู้บอกทีว่าคือ แล้วก็ในถุงก็จะมีเงิน1บาทซึ่งผมไม่รู้ความหมายใครรู้บอกทีนะครับใครรู้ว่าเปลือกไม้นี่คืออะไรรวมไปถึงแล้วรู้ว่า1บาทเนี่ยเขามีใส่ไว้ทำไมนีครับคร<อ>่าวๆเลยนะครับเจ้าตัวตาแหลวเนี่ยนะครับผมคือไม้ไผ่นะครับที่ถูกสารถักทอขึ้นมานะครับให้มีมุมทั้งหมดแปดมุมเป็นแปดเหลี่ยมนะครับและมีจํานวนชั้นหมดเ้าชั้น เขาเชื่อกันว่าทางล้านนานะครับถ้าคุณพกเจ้าตัวต้วตาเหล่านี้ไว้นะครับคุณจะอยู่เหนือพรมนะครับจะมีแต่คนรักคนเมตตานะครับผมเพศภัยต่างๆสามารถป้องกันได้พูดผีวิญญาณต่างๆสามารถป้องกันได้รวมไปถึงวิชา,าคมต่างๆนะครับก็สามารถป้องกันได้ด้วยโอ้พราะวคุณนี่ครับดีมาก เขาว่ากันว่าในนี้นะครับเขาเขียนไว้ว่ามีอยู่ช่วงตอนหนึ่งนะครับในพงศวดานในยุคข,ของพระนารายมหาราชพระนารายเนี่ยครับผมได้โปรดนะครับพระราชทานให้ตัวต้าเหลวนะครับผมหรือเฉลียวเก้าชั้นนี้เนี่ยครับให้กับผู้ที่มาติดต่อทําการค้าขายที่เป็นตัวแทนของท่านเนี่ยเอาไว้ติดตัวเพื่อป้องกันเพศภยัยต่างๆมีบางช่วงบางตอนกล่าวไว้ว่าคนที่ติดต่อของท่านนะครับที่เป็นตัวแทนท่านเนี่ยไปทําการซื้อขายเนี่ยนะครับถูกวิชาคุณสยในการ เศษตัวต่อตัวแตนนะครับเศกหนังควายเข้าท้องแต่ถูกสะท้อนกลับไปไม่สามารถทําอะไรได้เลยโอ้โหอันนี้ดีมากวิธีการทำนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาจะหาไม้ไผ่นะครับที่ถูกฟ้าผ่าและเหลืออยู่ต้นเดียวนะครับนํามาตอกนะครับแล้วก็มาสารเนี่ยขึ้นมาเป็น9ชั้นแล้วก็มาจัดเป็นแปดเหลี่ยมแบบนี้ในระหว่างที่ทำเนี่ยนะครับผมเขาก็จะบริกรรมคาถาซึ่งเป็นภาษาล้านนานีภาษาทางเหนือไปด้วย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะในนี้เขาไม่ได้มีเขียนเอาไว้บอกอไว้แต่ยุคสมัยใหม่นี้ครับเขาจะใช้ไผ่ต้นไผ่ที่เรียกว่าไผ่สีสุกไผ่สีสุกนะครับลำที่ขึ้นทางเหนือจะนํามาทําการตอกนะครับแล้วก็มาทําการจักสารให้เป็นแปดเหลี่ยมและมีเก้าชั้นนะครับแล้วก็พันด้วยสายสินของครูบานะแล้วก็มีเจ้าตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกเปลือกไม้นี้ผมไม่แน่ใจเนี่ยครับว่าคืออะไรก็ ตอนนี้นะครับที่วัดแสงแก้วพริยานเนี่ยหลายหลายคนคงทราบอยู่แล้วว่าที่วัดเนี่ยนะครับถูกไฟไหม้โบสถ์ถูกไฟไหม้นะครับผมก็เลยไปเที่ยวที่วัดนี้แล้วก็ได้มีโอกาสเนี่ยได้ทําบุญร่วมบุญไปนะครับแล้วก็เช่าบูชาเจ้าตัวตาแล้วมาเพราะว่าไม่เคยเห็นนะครับแปลกๆนะครับแล้วก็อยากจะเอามาให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้รู้กันนะครับว่าทางล้านานานเนี่ยเขาก็มีของขังประจําจังหวัดประจาภูมิภาคของเขาเหมือนกันนะครับ ก็ฝากไว้นะครับกับตลาดนัดผีนี่ครับผมแอดอูนะครับและแอดสี่ถ้าครบนะครับหนึ่งพันเมื่อไหร่เราจะทําการไลฟ์กันทันทีในระหว่างนี้นะครับก็ถ้าใครคิดถึงเดี๋ยวผมจะทําการตัดนะครับไลฟ์ที่เราเคยไปไลฟ์ด้วยกันนะครับนํามาลงเนี่ยให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันแล้วครบพันเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะไลฟ์กันทีแล้วเจอกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับกับพวกเราตลาดนัดผีขอบคุณครับ